ส่วนใหญ่เพื่อนไม่ค่อยเจอพี่
ไม่มีค่ะ มีแต่แบบว่าแกล้งกันเฉย
ๆ ก็มีครับ
ส่วนมากจะเป็นเพื่อนผู้ชาย
เพื่อนเดินผ่านก็คือได้กลิ่นแล้ว พี่แบบต้องแบบยกแขนหรืออะไรอ่ะ คือแค่เดินผ่านก็ได้กลิ่นแล้ว
อย่างพวกหนูเรียนห้องแอร์ค่ะ เวลาแบบหลังคาบพละอย่างเงี้ยเขาจะแบบเข้าห้องไปเปิดประตูปึ้ง
คือแบบ
กลิ่นจะตายแบบไม่กล้าบอก
ก็จะเป็นแบบว่าเลี่ยงออกไปเลยแบบว่าทนกลิ่นไม่ไหวเพราะแบบเปรี้ยวเปรี้ยว
จริงๆ คือถามว่าเรารู้สึกเหม็นหรือว่าแบบเพื่อนมีกลิ่นไหมอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกครับแต่ว่าเราจะแบบบอกเพื่อนตรงๆก็ไม่ได้ ส่วนไหนก็จะแบบว่าอาจจะเป็นการแบบสะกิดสะกิดเพื่อน หรือว่าแบบว่าทำให้เพื่อนรู้สึกตัวอะไรเงี้ยครับ
ไม่กล้าพูดอะไรก็กลัวว่าแบบเขาจะเสียความรู้สึกอะไรประมาณนั้นก็เลยทนไว้อะค่ะ
คือมันเป็นคนที่ไม่ชอบแปรงฟันแล้วแบบชอบนอนอย่างเงี้ยผมนอนกับมันเนี้ยแล้วมันปากก็จะเหม็นหมูแบบผลักมันมันก็ตกมันเลย
ก็แบบผมก็จะด่ามันเลยครับว่าปากมันเหม็นยังอ่ะมันจะชอบแบบกินแล้วก็ไม่แปรงฟันครับ
อุ้ยใส่แบบแห้วอุ้ย แล้วก็สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
แล้วก็สลบเลย
เวลาใส่แมสก็จะอาจจะได้กลิ่นบ้างอะไรเงี้ยเวลาใส่แมสก็จะแบบเออก็เลยต้องเช็คตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คงแบบนี้
เป่าใส่คนนี้ครับ
เฮ้ยไม่ทำใส่เพื่อนเหรอ
เออ
เฮ้ยไม่ทำใส่เพื่อนทำใส่เพื่อนเหรอ
ไม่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 เขินเขิน
ถ้าเป็นหนูหนูก็จะแบบ เอาเอามือมาแล้วก็ดมแล้วก็ดมแบบ อันเนี้ยค่ะ
แล้วถ้ารู้สึกว่าฉันมีกลิ่นตัวฉันยังไง
ดมยกแขนดมก็ดมเลยพี่ดม มีไหมมี
มี
ผมจะเป็นการแบบเหมือนคล้ายๆสะบัดเสื้อให้ลมมันตีขึ้นมาครับ
หนูถามเพื่อนว่ามีไหม แต่มันไม่มีไง
ที่เขา
มีมีไงเอาไม่มีไม่มีอยากเล่นอยากเล่น
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องปากเหม็นตัวเหม็น
กลิ่นตัว
กลิ่นตัวนะคะก่อนเรามาคุยกันสวัสดีคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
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 พี่กระตะเคยเจอประสบปัญหาแบบนี้ไหมคะ
เออ
เจอคนปากเหม็นกินเหม็น
โอ้ตลอด
ปากเหม็นกินเหม็นปากเหม็นตัวเหม็นสิ
ปากเหม็นตัวเหม็น
เคยนะคะคุณหมอเคยมีประสบการณ์ไหมคะ
ก็ต้องมีค่ะ
แบบว่าเป็นเราหรือเป็นเขาคะ
เป็นเพื่อนๆรอบๆตัวเราก็แอบกระซิบให้เขา
คุณหมอกระซิบเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะต้องสนิทกันมากพอเราก็จะกล้ากระซิบบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมไม่กล้าไม่กล้าบอกไม่กล้าบอกเพื่อนคำพูดอ้อมอ้อม
อ้อมแบบไหนคะ
กินลูกอมไหม
อ่า อร่อยรสชาติดี
แล้วก็ผมก็เช็คเอฟเช็คกลิ่นตัวเองก็จะเป็นอ๋อเหรอโอ้เข้าใจอืม
เฮ้ยเป็นท่าเช็คที่โหลมากอะใช้จริงไหมคะ
ใช้จริง
เอาแล้วมันทีมันไม่ติดเสื้อเหรอคะ
เออถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็น
แขนสั้นแขนสั้น
แขนสั้นก็ก็
คุณหมอคะเราคุยกันเรื่องกลิ่นตัวเนาะกลิ่นปากกลิ่นตัวเนี่ยจริงๆมันเกิดมาจากอะไรเหรอ
ก็คือจะเกิดมาจากแบคทีเรียนะคะที่มันอยู่ตามในช่องปากของเราหรือว่าในผิวหนังของเราอยู่แล้วแล้วก็ไปย่อยสารบางอย่างแล้วก็เกิดเป็นสารที่มันมีกลิ่นขึ้นมาเกิดเป็นอย่างตัวกลิ่นตัวก่อนกลิ่นตัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเพราะว่าเรามีสารสร้างกลิ่นอยู่บริเวณแบบที่เฉพาะอย่างแบบรักแร้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็พวกสารเนี่ยมันจะเริ่มปล่อยออกมาตอนช่วงประมาณวัยรุ่นเนาะก็เลยทำให้วัยรุ่นเนี่ยเริ่มมีกลิ่นตัวนะคะส่วนถ้าเกิดเป็นอย่างกลิ่นปากเนี่ยค่ะก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเรามีแบคทีเรียในช่องปากใช่ไหมคะแล้วมีเศษอาหารค้างๆหรือว่าอาจจะมีโรคในช่องปากอยู่แล้วเช่นฟันผุมีคราบหินปูนแบคทีเรียหรือว่ามีโรคเหงือกอันนี้ก็จะสามารถส่งกลิ่นได้
หลายสาเหตุมาก
ใช่
แต่ซอเห็นใน วี ที อาร์ มีวัยรุ่นบอกว่าดมจากแมสเลยเพราะใส่แมสเดี๋ยวก็ได้กลิ่น
จริงๆก็น่าจะได้นะคะเพราะว่าหลายๆคนที่ยกเว้นว่าถ้าเขาเคยชินกับกลิ่นปากของตัวเองเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอันนั้นอาจจะจำเป็นต้องต้องให้ท่านอื่นๆเป็นคนบอกให้
แต่บางคนรู้สึกว่าถ้าเป็นบอกปากเหม็นยังยังยังโอเคแต่ว่าถูกบอกจากเพื่อนว่า มึงอะไรเหม็นที่ผาย ไม่ไหว
มันจะไม่โอเคเนาะเราก็ได้ทราบกันประมาณนึงว่าจริงๆแล้วกลิ่นมันก็มีเรื่องของการทำงานของแบคทีเรียอยากได้ยินว่าวัยรุ่นเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากกลิ่นตัวเขารับมือกันยังไงเขาทำยังไงกันบ้างไปฟังกันดีกว่าค่ะ
ปกติผมจะเน้นแบบกินลูกอมดับกลิ่นปากเอาครับผม
หนูพกลูกอมตลอดหรือไม่ก็พกแบบว่าน้ำยาบ้วนปากเล็ก
ๆหนูมีใช้ทั้งน้ำยาบ้วนปากแล้วก็ยาสีฟัน
ถ้าอยู่ข้างนอกก็จะบ้วนปากหรือไม่ก็อมน้ำเอาไว้ครับอมน้ำแล้วแบบ
อาจจะแบบแก้เร่งด่วนในการทานหมากฝรั่งอะค่ะดับกลิ่นปาก
แล้วก็รักษาความสะอาดในซอกฟันบ่อยๆค่ะ
หนูถ้าสมมติแบบกินปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเหม็นๆหนูก็จะแบบไปแปรงฟันเลย
ใช้ที่มันเป็นสูตรระงับกลิ่นปากโดยตรงแล้วก็มีฟลูออไรด์ด้วยแล้วก็น้ำยาบ้วนปากก็สำหรับสูตรระงับกลิ่นปากโดยตรง
แล้วถ้ารู้สึกว่าแบบอุ้ยวันนี้ฉันมีกลิ่นตัวอย่างเงี้ยเราแก้ไงบ้าง
ฉีดน้ำหอมอาบน้ำเป็นปกติ
ใช้โรลออนครับทาเพื่อระงับกลิ่นกายหรือไม่ก็เปลี่ยนเสื้ออาบน้ำอะไรเงี้ยครับ
ผมก็คล้ายๆกันผมจะเป็นแนวแบบพกเสื้อมาเปลี่ยนบ้างหรือว่าอาจจะพกแบบสเปรย์ดับกลิ่นตัวมาฉีดระหว่างวันได้ครับผม
ฉีดน้ำหอมค่ะพกน้ำหอมตลอดแล้วก็ถ้าแบบว่าเอ้ยสะดวกจริงๆก็อาจจะพกโรลออนหรือว่าพกอะไรอย่างนี้ค่ะถ้ามันมีกลิ่นเหงื่อ
ฉีดน้ำหอม
แต่ว่ากลิ่นตัวคือแบบว่าต้องแบบ
อย่าอย่าเอาไปปนกับ
ใช่ใช่
กลิ่นน้ำหอม
ยิ่งฉีดน้ำหอมทับไปมันกลิ่นเหม็นมากเลยค่ะ
หรือไม่ก็แบบเอาทิชชู่มาเช็ดก่อนแล้วก็ค่อยพกแป้งอะไรแบบนี้ค่ะ
วัยรุ่นมีวิ หลากหลายมากเลยค่ะคุณหมอ
คุณหมอครับ มีวิธีดับกลิ่นปากยังไงบ้างครับ
วิธีดับกลิ่นปากนะคะ ที่ดีที่สุดก็คือก็ต้องแปรงฟันเนาะแต่ทีเนี้ยใช่ส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าแปรงฟันหลังอาหารทุกมื้อเลยนะคะค่ะ แต่ว่าถ้าทำไม่ได้จริงๆ อย่างน้อยก็ต้องเช้าก่อนนอน แล้วก็แปรงฟันอย่างเดียวไม่พอต้องแปรงลิ้นด้วยอย่างที่เราบอกไปว่ามันจะมีแบคทีเรียค้างๆอยู่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องใช้ไหมขัดฟันกำจัดเศษอาหารจากในซอกฟันด้วย เพราะไม่งั้นคือแปรงอย่างเดียวมันไม่หมด อันนี้ก็คือเบสิกพื้นฐาน แต่ว่าถ้าระหว่างวันเราก็อาจจะต้องกินน้ำบ่อยๆ เพราะว่าถ้าเกิดปากแห้งก็มีโอกาสที่จะมีกลิ่นปากมากขึ้น แล้วก็ให้จิบน้ำบ่อยๆทั้งวัน
แล้วคุณหมอครับทำไมถ้าปากแห้งก็จะปากเหม็นอันนี้ทำไมนะครับ
พูดถึงปากแห้งเนี่ยเราพูดถึงกรณีที่มีน้ำลายในช่องปากน้อย พอน้ำลายในช่องปากน้อยเนี่ยก็จะมีการเคลียร์ตัวเศษอาหารที่หมักหมมอยู่ หรือว่าเคลียร์ตัวแบคทีเรียออกไปได้น้อย มันเหมือนมีค้างๆอยู่แล้วก็เกิดการย่อยสลายแล้วเกิดกลิ่นขึ้นมา อันนี้ก็เลยที่จะแนะนำว่าจะต้องจิบน้ำไปค่ะ แต่ถ้ามันมากกว่านี้จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็แนะนำให้พบคุณหมอฟันค่ะ
แสดงว่าคำว่าปากแห้งที่คุณหมอพูดถึงไม่ได้หมายถึงว่าปากแห้งแตกข้างนอก
ค่ะจะเป็นปากแห้งข้างในคือน้ำภาวะน้ำลายน้อย
ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นกลิ่นตัวล่ะคะเราดูแลยังไงได้บ้าง
อ่าถ้าเป็นกลิ่นตัวนี่ก็คือเหมือนเดิมต้องกลับไปเบสิกก่อนก็คืออาบน้ำนะคะอ่าบางคนอาจจะถามว่าใช้พวกสบู่ที่มันมีแอนตี้แบคทีเรียได้ไหมอันนั้นก็คือใช้ได้นะคะ ก็จะได้ช่วยยับยั้งแบคทีเรียไปด้วย ก็คือมีโอกาสลดกลิ่นได้ แต่ว่าก็แนะนำว่าอย่าใช้บ่อยมาก บางทีผิวก็จะระคายเคืองได้นะคะ ที่แนะนำเพิ่มเติมก็คืออาจจะเป็นใช้พวกโรลออนซึ่งอาจจะเป็นสารแบบระงับกลิ่นกายนะคะ เป็นพวก deodorant หรือว่าเป็นพวกสเปรย์ระงับเหงื่อ พวกนี้ก็จะช่วยลดหรือว่าช่วยบรรเทาอาการกลิ่นได้
โอเค นี่เราได้ยินมาแล้วว่าอ๋อจริงๆแล้วมันก็มีวิธีเนอะในการดูแลกลิ่นปากกลิ่นตัวเราอยากได้ยินวัยรุ่นว่า พอมีกลิ่นปากกลิ่นตัว แต่ละคนเคยไหมที่ไม่แปรงฟันไม่อาบน้ำเคยไหมคะ ไม่แปรงฟันไม่อาบน้ำ
เคยครับ
นานสุดกี่วัน
โอ้
ไหนวัยรุ่นกี่วันกันคะ
ผมนานสุดประมาณสองวันครับผม
ครึ่งวันแล้วก็พี่ครึ่งวัน วันเดียวค่ะ
น่าจะวันอัพ
ห้าวันแบบฉีกฉีก
หนึ่งวันค่ะเพราะว่าเป็นวันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียนหน้าก็ไม่ล้างฟันก็ไม่แปรง
อยู่บ้านมันไม่มีอะไรทำ
มันไม่ได้ไปไหนอะพี่
นอนอย่าง
นอนอยู่อย่างเดียว
แบบสิบชั่วโมงอัพก็เลยไม่ได้แปรงฟัน
คืน
แปรงทุกวันครับถ้าผมไม่แปรงแม่ผมจะตี
แม่ผมจะตี
ถ้าไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมากสุดก็คือหนึ่งวันก็คือคืนที่ไปค้างอย่างเงี้ยพี่เพราะว่ามันทนไม่ได้หนูอายหนูอายถ้าเกิดว่ามันเหม็นอะ
ไปนอนต่างจังหวัดแล้วไม่ได้เอาแปรงสีฟันไปแล้วแบบมันอยู่แบบชนบทแบบไม่ได้มีเซเว่นหรือร้านขายของประมาณสองวันครับไป
โอ้ซอฟซอฟก็เคยนะบางทีเราแบบว่ามีเหตุจำเป็นเช่นแบบไปบ้านเพื่อนกะว่าเดี๋ยวกลับบ้านปรากฏยาวข้ามวันข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าก็อยู่ในห้องแอร์นะตัวก็ไม่ได้เหม็นก็เลยไม่ได้อาบหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เราตะเคยไหมคะ
เคยเพราะว่าที่ญี่ปุ่นมีฤดูหนาวก็เลยก็เคยมีไม่ได้อาบน้ำสามวัน แต่ก็แต่ก็
ไม่ได้เหม็น
ไม่เหม็นไม่ค่อยเหม็นแต่ส่วนใหญ่ก็คนญี่ปุ่นชอบอาบน้ำทุกวันทุกวันเพราะว่ามีอยากอยากแช่ในอ่าง
อ่า
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าร่างกายหนาวใช่ไหมแล้วก็แช่ออนเซ็นก็จะเอนโดรฟินออกในสมองมีความสุข
มีความสุข
มีความสุขครับอันนี้ไม่เกี่ยว อี พี นี้นะครับ
คุณหมอคะการไม่แปรงฟันหรืออาบน้ำนานๆส่งผลเสียอะไรกับร่างกายบ้างคะ
ก็คือถ้านานๆนะคะก็คืออย่างถ้าไม่อาบน้ำก่อนถ้าไม่อาบน้ำก็คือเหงื่อใครมันก็จะหมักหมมเพราะฉะนั้นก็คือกลิ่นเนี่ยมาแน่แหละแล้วก็อาจจะมีโรคผิวหนังอาจจะมีผดผื่นคันแต่ว่าถ้าเกิดอย่างไม่แปรงฟันอย่างเงี้ยก็คือก็จะเป็นคราบหินปูนแล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับฟันผุตามมาแล้วก็มีกลิ่นปากตามมา
ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวแล้วก็อุ้ยลืม
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟันลืมไม่มีเซเว่นมีอะไรวิธีฉุกเฉินไหมครับ
ค่ะ
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินนะคะก็คือกินน้ำใช้กลั้วน้ำบ้วนปากบ่อยๆหรือว่ากินน้ำบ่อยๆนะคะแล้วก็จะใช้เป็นพวกน้ำยาบ้วนปากก็ได้แต่ว่าเน้นว่าเราใช้แค่พวกคุมกลิ่นปากชั่วคราวเท่านั้น
แล้วทุกคนแปรงฟันยังไงใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง จะไปดู วี ที อาร์ นะครับ
ใช้เป็นไหมขัดฟันแล้วก็น้ำยาบ้วนปาก
ใช้ไหมขัดฟันค่ะเพราะว่าหมอฟันก็จะบอกตลอดค่ะว่าให้ใช้ไม่งั้นอาจจะแอบโดนดุนิดนึง
ใช้น้ำยาบ้วนปาก
ก็มีน้ำยาบ้วนปากค่ะแล้วก็มีที่มันเป็นไม้แคะฟันนะคะ
เหมือนเป็นไม้แปรงฟันเล็กๆอะค่ะของแบบคนที่ดัดฟันก็จะแบบมาใช้ซอกฟันอะค่ะ
ก็ใช้ค่ะถ้าไม่ใช้เดี๋ยวฟันผุ ดัดฟัน
ผมใช้ยาสีฟันอย่างเดียวเลยผมก็ใช้แปรงสีฟันยาสีฟันแล้วก็ที่ขัดซอกเหล็กอะ
ไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะแต่ว่าเป็นคนแบบแปรงฟันนานก็แปรงแบบว่าเช้าเย็น
ถ้าหนูไม่ดัดฟันหนูก็แปรงฟันปกติอะค่ะแต่ว่าเวลาแปรงฟันหนูชอบเปิดเพลงให้ครบสามนาที จะได้แบบแปรงสะอาด
นาน
ใช่นึงไถ่ ติ๊กต็อกค่ะก็แปรง
คุณหมอคะฟังจากวิทยาแล้ววัยรุ่นก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายมากเลยค่ะมีตั้งแบบไหมขัดฟันยาสีฟันแปรงสีฟันน้ำยาบ้วนปากแปรงซอกเล็กๆโอ้โหเยอะมากอุปกรณ์เหล่านี้จำเป็นไหมคะแค่แปรงกับยาสีฟันไม่พอหรอ
เดี๋ยวแยกเป็นสองคำตอบนะคะก็คือถ้าเกิดเรื่องแปรงสีฟันอย่างเดียวพอไหมไม่พอจริงๆค่ะเพราะว่าแปรงสีฟันเนี่ยไม่สามารถทำความสะอาดตรงบริเวณซอกฟันได้เศษอาหารมันก็จะติดอยู่เล็กๆน้อยๆติดอยู่แล้วก็สะสมก็แนะนำว่าต้องใช้ตัวไหมขัดฟันด้วยค่ะเพื่อที่จะเอาตัวเศษอาหารออกมา
อันนี้ต้องใช้ทุกวัน
อาหารใช้ทุกวันค่ะแปรงฟันเช้าเย็นไหมขัดฟันอาจจะอย่างน้อยก็วันละครั้งนะคะเนาะแต่ถ้าทำได้มากกว่านั้นก็โอเคส่วนถ้าเกิดเป็นเรื่องน้ำยาบ้วนปากอันนี้กลับกันคือถ้าเกิดเป็นคนที่สุขภาพช่องปากดีๆเนี่ยคือเราไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยไม่ได้แนะนำว่าต้องใช้น้ำยาบ้วนปากเฉพาะบางกรณีแค่นั้นเองเช่นแบบมีโรคเหงือกอยู่คุณหมอฟันส่วนตัวเป็นคนแนะนำว่าต้องใช้เราก็ใช้ตามที่คุณหมอฟันแนะนำ
ถ้าอย่างนี้คุณหมอมีคำแนะนำไหมคะว่าแบบดูเทปนี้จบทำแบบนี้สิกลิ่นปากกลิ่นตัวหายแน่นอน
จริงๆก็วิธีเบสิกค่ะก็คือถ้าเรื่องกลิ่นปากก็ต้องแปรงฟันใช้ไหมขัดฟันนะคะดื่มน้ำบ่อยๆที่เพิ่มเติมก็งดตัวดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะคะ
ม
ถ้าเกิดกลิ่นตัวก็คืออาบน้ำนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงสภาพอากาศที่มันร้อนหรือว่าอบอ้าวนะคะ
น้
ใส่เสื้อที่แบบบางๆหน่อยให้อากาศมันถ่ายเทหน่อยนะคะ
ำระบาย
แล้วก็สามารถใช้โรลออนได้
วันนี้เราได้ความรู้ได้ความฉลาดมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับการดูแลร่างกายตัวเองทั้งกลิ่นปากกลิ่นตัวต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆที่ให้ข้อมูลกับพวกเรานะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากัเลยค่ะ
บอาริกาโต
ะ
และต้องขอบคุณวัยรุ่นชาวไทยทั้งหลายนะคะ ที่มาแสดงความคิดเห็นเนาะมาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังกันในการดูแลกลิ่นตัวและกลิ่นปากอย่างที่บอกค่ะกลิ่นปากกลิ่นตัวไม่ใช่เรื่องตลก ถ้าคนรอบข้างเขาอึดอัดอยู่นะคะเออ
เออทุกคนลองลองดูวิธีแก้ไขกลิ่น ที่คุณหมอบอกให้นะครับกำลัง ดมอยู่ใช่ไหมอ่ะลองทำดูนะครับทุกคน โอเค
อ่ะถ้ากลิ่นตัวดมยังไงดีคะกลิ่นตัวดมยังไงดีคะ
ก็ เออเข้าใจเออ ประมาณนี้นะครับ
แบบนี้ก็ได้นะคะ
<laughs> โอเคทุกคนวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ